นี่ครับพามาดูต้นกระท่อมที่เหลืองครับ กลายเป็นกระท่อมใบยักษ์ไปแล้ว กระท่อมใบยักษ์ ผมใส่ปุ๋ยขี้หมูครับของกสิกร อะไรสักอย่างเนี่ยครับเป็นเขียวๆ ถ้าฉีดด้วยน้ำหมักปลาทะเล ผมว่ายิ่งใหญ่กว่านี้ครับ ยิ่งจะใหญ่กว่านี้มาก ถ้าฉีดน้ำหมักปลาทะเลครับ ต้องหมักราวๆ1 ปี เพราะมันมี พวกโบรอนขยายหน้าใบ จะดีมากเลยถ้ามีน้ำหมักปลาทะเล ใบใหญ่ราวๆเกือบ16ครับ16 เซน ใหญ่มาก หางกั้ง นี่ครับหางกั้งใบใหญ่